อยู่ไหนคะ
อยู่ที่บางพระค่ะ
เอ๊ะหมวก
อือหือ
ไปบ้าง
หนูอย่าขับออกถนนนะกันนะลูก
ขับแค่โวสีสีนี่ ไม่เอาไว้ใจไม่ได้คนเยอะด้วย นี่นะครับ
จะไปไหนครับ
สิ่งนักซิ่งอีกคน
จะไปไหนครับ
เอาละมันแน่อะไรแน่
ล้มป่ะ
เร็วมาเร็ว ไม่ปิดประตู นี่ โอ้โหกว้างเลย นี่ โอ้โห โอ้โห อ๋อ โอ้โหทำไม ทำไมมีสีด้วยใครเอาสีอะไรวิ่งมากกี้ต้องอยู่สีม่วงมาตินต้องอยู่สีน้ำเงินมาเติร์ดอยู่สีเหลือง ต้องวิ่งในเส้นของใครของมัน มามาทางนี้มาเติร์ดมาตีมากกี้อยู่สีม่วงหันก่อนหยุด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  เดี๋ยวมาตินมาสตาร์ทตรงนี้มานี่หยุดก่อนมาตรงป้า ไป สีเหลืองสีเหลืองต้องวิ่งอยู่ในสีเหลืองของใครสีเหลืองของใคร สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองห้ามเกินห้ามเกิน
นี่ระวังล้มนะคะพี่
เร็วเร็วเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เย้เร็วอย่าให้ช้า เร็ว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 เดี๋ยวป้าตัดสินให้มากกี้นำอยู่นะครับ โอ้โห ผู้ตามหลังอยู่ไหนสีเหลืองสีเหลืองเร็ว สีเหลืองมา โอ้พี่ไปแล้ว อันนี้วางน้อง ไป ไปไป มาเร็ว โอ้โหสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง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  วิ่งทันไหมวิ่งทันไหมทันไหมทันไหม ทันไหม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  ทันไหมทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทัน ทันไม่ทันเร็วไป ไปตามเฮียเข้าไปเร็ว โอเคไปเราไปขี่เล่นกัน
ป้าอยากไปเล่นตรงนู้นได้เปล่าออกกำลังกายอ่ะ
อ่ะออกไปมาตี้มาตินไปวนทางนู้นเดี๋ยวป้าไปรอทางนี้ ไปเร็ว
ออกกำลังกาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พามาขี่อย่างนี้แล้ว
หมายถึงอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากให้จับเลย เดี๋ยวช้าๆก่อนรอป้าก่อน
โอ้ แล้วทำไมตอนนั้นมันเล่นได้
เดี๋ยวให้มากกี้กับมาตินศึกษาเส้นทางให้เรียบร้อยก่อนนะ
บ้าทำไมเด็กทำไมเด็กคนอื่นเขาเล่นได้แบบนั้นอ่ะ
มามาตามมาตามมา
ป้าทำไมเด็กคนอื่นเขาเล่นได้อะป๋า
ป้ากลัวลูกติดไงเขาฉีดวัคซีนแล้วลูก
เขายังไม่ฉีดไม่ใช่เหรอ
ฉีดแล้ว
ฉีดสองเข็มยัง กี้อยากฉีดอีกเข็มนึงนะกี้
มาทางนี้มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว เดี๋ยวมาทางนี้ มาทางนี้เร็วพามาลอดอุโมงค์เร็ว ช้าๆนะ ช้าๆนะ ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไม่
ไหวไหมไหวไหม มานี่มานี่
อืม
มาตีนมากี้มานี่ เดี๋ยวมาใหม่ครับ เห็นไหมเห็นไหมไป มาช้าๆไปมาทางนี้ ไปทางนู้นเดี๋ยวพาไปวนรอบนึงก่อนไง รถถ้าจักรยานเข้ามาเราต้องหลบทางซ้ายนะทางซ้ายอยู่ฝั่งนี้นะทางนี้นะ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว ทางนี้มี มาทางนี้เร็ว ทางนี้เร็วเส้นทางทางนี้ก็มีที่เส้นทางเดินนะ
เฮ้ยป้าดูนั่นสิ
มีอีกแล้ว มีเส้นทางอีกแล้วนะคะ
น่าสนุกดีนี่เอาเอา เอาแล้ว
ช้าๆนะมาตินช้าๆมาเติร์ด
อะไรเหรอป๊าป๊า
ฮะ
อะไรเหรอ
เปล่าเปล่าระวัง
อืม อืม เอ๊ะ
อ่ามาต่อเลย มาเลยมาเลย โอ้โหดูทะเลเห็นไหมเห็นทะเลไหม เห็นทะเลไหม
มันยังน้ำไม่แน่นนะ
เราขี่จักรยานไง
โอ้ย โอ้ย
มาตินไม่โซไม่ไม่สวนทางไงป้าบอกให้ไปทางนี้มาติน ไปเลย เมื่อกี้ดูรถเขาด้วยนะคะ ไหวไหมไหวไหม บันไม่ขึ้นเหรอ
ฝันได้ขึ้นเสียวะ
ไปเลยไปอีกรอบห้ามลัดสนามต้องไปขี่อ้อมมา ห้ามลัดสนาม อ้าว ไปทำอะไร ตัวนู้นไปทำอะไร มาตีลงมา ลงมา ลงมาได้เลย อ่า มาตีนช้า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 โอเค
รถไม่มองรถเลย
นี่แม่ให้หนูนี่
นี่มาเลย
ไม่มามาบอกให้หนูแน่น
อ่าช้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 าๆนะคะ ช้าช้าๆนะจ๊ะ ไป มาติน ลัดอีกแล้วนะ ดูรถพี่เขาด้วย อ่าเห็นไหม
ทำไมหนูยังเล่นไม่ได้
ฮะปลากลัวหนูหัวแตก ต้องฝึกลูก ต้องฝึกนะจ๊ะ
แล้วป๊าจะเอาที่ไหนฝึกถ้าไม่ลองก็ไม่รู้สิ
ก็ก็เดี๋ยวโตอีกนิดนึง ดูสิ
สิบขวบได้ไหมอ่ะ
ได้